อ้าวอรุณสวัสดิ์ทุกคนด้วยนะครับอรุณสวัสดิ์ <laughs> ตื่นมาทำอะไรตี 4เนี่ยใช่ครับตื่นมาเสีย Robux ครับ <laughs> อีกแล้วเนี่ยอ่ะสักหน่อยละกันนะครับวันนี้หวังว่านะหวังว่าหูช้างจะมาหน่อยนะครับ elephant แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมไปเจอนะครับคลิปหนึ่งนะครับของประเทศไทยนี่แหละมันจะมีนกตัวหนึ่งทุกคนที่จะเพิ่มให้เรานะครับมีสูตร bug V 100 ล้าน <laughs> เป็นสูตร bug ผลใหญ่นั่นเอง <laughs> ซึ่งเจ้านกตัวนั้นเป็นนกตัวสีดำๆสีดำๆอยู่ในแพ็คไหนไม่รู้ น่าจะอยู่ในแพ็คสีฟ้าหรือเปล่าใช่ น่าอยู่ในไข่สีฟ้าครับทุกคนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับลองเลื่อนตรงนี้คืออันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะ UI เพชรทำไมต้องมาอยู่ในหน้าร้านค้า <laughs> มันควรจะทำ UI แยกนะนี่สองอันนี้นะครับมันจะได้ไม่สับสนเนี่ย นี่อันนี้ครับเจ้า rare summer egg นะฮะเจ้านี่เลยนะครับในนั้นเขาจะมี นกสีดำนกอะไรอะนกกระทูง <laughs> นกกระทูงสีดำผมมีอยู่เท่าไหร่ summer egg แป๊บหนึ่งนะ summer egg นี่ไงมีอยู่4โอเคไปเปิดกันผมไม่รู้หน้าตาออกเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยสุ่มหาดีกว่าวันนี้เดี๋ยว seed pack เดี๋ยวเปิดสักนิดสักหน่อยนะครับแล้วก็ไหนๆก็เป็นวันใหม่นะครับผู้โชคดีแรคคูนนะครับทุกคนเอาคลิปล่าสุดเลยละกันภารกิจ <laughs> ไอ้มะเขือเทศอันบิ๊กเปอร์ไปนี้โอ้โหมันก็ไม่ได้ยากนะแต่คนไม่ทำนี่เลยให้คนนี้ดีกว่ากด sub แล้วชื่อนี้โอ้โหพี่มาเข้าใจง่ายนะครับเอาไปเลยความสวยงามโอเคพี่ add ไปแล้วนะ รับ add พี่ด้วยเดี๋ยวพี่ตามไปให้นะครับประมาณนี้กด subscribe เอาไว้แค่นี้แหละแล้วก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับผมโอเคไม่กวนแล้วแล้วก็อีกนิดนึงแล้วกันนะครับร้านบิวอุปกรณ์เนาะฝากหน่อยแล้วกันนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะให้ผมมีและคุณมาแจกเยอะๆนะครับ <laughs> โอเคไม่รบกวนแล้วมาเรามาต่อดีกว่าเมื่อกี้ก็คือผมอยากจะเปิด seed pack ใช่ไหมแล้วก็เจ้า rare egg เดี๋ยวผมจะสุ่มไอ้เจ้าตรง rare egg เนี่ย ตรงนี้ดีกว่าทุกคนนี่นะครับ90 Robux ใช่ไหม เนี่ยใช่ครับแต่แป๊บหนึ่งนะเหลือ2นาทีเองตรงนี้รอให้รีก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวรอให้เขารีก่อนระหว่างนี้ก็มาเปิดแพ็คสัก <laughs> สักนิดหนึ่งนะครับ seed pack หวังว่านะหวังว่าเขาจะมานะคือมีแพ็คแบบธรรมดาธรรมดา7 seed อันนี้ได้จากของฟรีผมคิดว่าเปิดฟรีเนี่ยดีนะทุกคนฟาร์มไม่ยากนะครับตอนนี้ <gasps> โอ้ <laughs> วัด แล้วผมจะเสีย Robux ทำไม โอ้ โอเค <laughs> โอเค ทุกคนครับเอาละผมว่านะมาฟาร์มกันดีกว่าเนี่ย <laughs> นี่ตรงนี้นี่คือเขา buff มาด้วยนะ buff ให้ได้เยอะขึ้นเนี่ย มาฟาร์มเถอะนะ <laughs> ไม่ต้องเสีย Robux <laughs> อันนี้ฟาร์มแค่ 2 รอบได้7 seed 7 seed pack เลยนะ ก็ถือว่าฟาร์ม โอ้โหเออเกมนี้เออโอเคโอเค คุณดูบิ๊กก็ถือว่าทำมาสมดุลนะ ก็ถือว่าไม่ได้ยากเกินไปเออดูบิ๊กเนี่ยเมื่อกี้แดงๆทุกคนเห็นหรือเปล่า คือแพ็คฟรีเขาอมมีโอกาสได้สูงอยู่นะ <laughs> เฮ้ยโอเค นี่แดงๆเมื่อกี้โอเคมากๆครับ โอเคเหลือ4แอะแอะแอะอีก4แพ็คมาได้ยัง <laughs> มา พูดปุ๊บพูดไปพูดมาแครอทเลย <laughs> มาได้ยังมาได้ยังนะครับ อัตราออกโอเค เท่ากับแพ็คที่ต้องเติมเลยครับ ดีมากๆนะครับ สายฟรีคืออยู่ได้นะ โอเค26วิอ่ะฮะแดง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 มาหน่อย โอ้ถ้าได้นี่ผมกรีดการ์ดเลยนะ <laughs> เสียไปเยอะได้นี้นะครับกรีดการ์ดคนอื่นเขาเสียไม่เยอะนะทำไมผมเสียเยอะขนาดนี้ ผมบอกเข้าใจเลยนี่ผมบอกเข้าใจเลยนี่มาโอ้โอเคก็โอเคนะครับ ได้ DY มาแล้วนะครับโอเคมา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 สีวิ ขอ rare summer egg จะเปิดไข่ <laughs> ขาวเหมือนเดิมเป๊ะเลยเราจะเปิดไข่หรือว่าเปิดอะไรดีวันนี้ เปิดไข่แล้วกันอ่ะแล้วเดี๋ยวโอเคอันนี้ไม่ใช่นะซื้อมาแต่ว่าอ่ะสุ่มต่อมีแต่เรื่องให้เสียตังค์เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมนี้เขาขึ้นแค่5นาทีเอง ก็คือเขามีเวลาให้ซื้อแค่5นาทีใช่ไหมคือเราสุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ซื้อได้แค่5นาทีโอ้โหใจร้ายมากโอ้ยไม่เอาอันนี้สิเอาอันง่ายกว่านี้ <laughs> ให้อันยากมาเฉยเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย10%เอง15%ไม่น่ายากสิโอ้โหดวง <laughs> ดวงวันนี้ดวงวัดโอ้โหขาวขาวปิ๊งมาเลย สีฟ้าสีฟ้าไข่ฟ้าไข่ฟ้ามาเถอะ โอ้ไม่มาเลยครับ แนะนำร้านพิปกรณ์ก็ได้นะครับ <laughs> จะได้ไม่ต้องเสีย Robux เยอะขนาดนี้นะ เออ โอ้โหไม่มาเลยไหนเขาบอก5นาทีใช่ไหมอ่ะไปเปิดแพ็กกันนู้ก็ได้มามาแล้วมาแล้ว <laughs> เกือบไปแล้วนะครับโอเคมาง้อก่อน นี่ครับอัตราออก 25%เออโอเคไอ้นี้ใช้งานได้เลยนะ โอ้ยแป๊บนึงรีบซื้อรีบซื้อ <laughs> รีบซื้อ 25%แสดงว่าเปิด 10 ไข่ไข่ 10 อันเนี่ย ก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ 10 อันก็น่าจะได้สัก 2 ตัวใช่ไหมผมต้องการสัก 5 ตัวก็สัก 20 ฟองแล้วกันอ่ะ 2,000 Robux วันนี้ไม่เอาดีกว่า ไม่เปิดแล้วแพ็กซีด <laughs> มาเปิดในตรงนี้ดีกว่าอ่ะ5นาที ดูซิจะซื้อได้สักกี่อันนะครับ ซื้อสุดๆไปเลยแล้วกันนะครับ Rare Summer Egg มี 19 อัน อ่ะ อีกสักฟอง อ่ะ แถมแถมแถมอีกนิดนึง อีกนิดหน่อย นิดเดียว โอเค อันเดียวพอละ โอเค 21 ฟอง อัตราออกตั้ง 25%นะครับทุกคน เยอะมากๆนะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันนะครับ สิ่งที่ผมต้องการนะครับ นกกระทุงแป๊บหนึ่งนะมันมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าความสามารถแต่ละตัวมีอะไรบ้างนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยนกฟลามิงโก้คือเวลายืนขาเดียวเนี่ยเขาจะทำให้ผลไม้โตเร็วขึ้นนะครับ เจ้าเต่าเนี่ยก็คือทำให้ผลไม้นะครับ ติดเปียกแล้วก็ให้ EXP นะครับ ไม่ก็เก่งนะสองตัวนี้ ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะ ก็คือเวลาเรา craft ของนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะไม่เสียของนั่นเอง แล้วก็แมวน้ำคือเวลาขายเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงที่ผมไม่ใช้เนี่ยเขาสามารถมีโอกาสกลับไปเป็นไข่ได้โอเค ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับ ไปเราไปเปิดกันดีกว่า มาวันนี้โดนอีกแล้วครับ 2,000 Robux 2 3 4 พัน Robux นะครับ ค่าเปิดไข่อีกนะ <laughs> มีค่าเปิดไข่ตรงนี้ด้วย โอ้ยโอเค มาเปิดกัน ชึบ โอเค สัตว์เลี้ยงเต็ม <laughs> โอเค รหัสน้องใหม่มาแล้ว รอแป๊บอ่ะให้หมดเลยโอเคเรียบร้อย มาเรามาเปิดแบบจุกๆกันนะครับ20 ฟอง มาไหม มาอยู่แล้ว 25% ต้องถามว่ามากี่ตัว ต้องการสัก5ตัวอ่ะทุกคน ไม่เอาตัวนี้ ผมไม่เอาตัวนี้ <laughs> แต่ว่าตัวนี้ก็ดีนะกอริร่านะครับ 25% อ่ะมาอยู่แล้วนะครับ นี่มาแล้วนี่ไง นี่คือ ผมไม่อยากเรียกชื่อเขาผิดเลยเขาคือนกอะไรเนี่ย <laughs> นกกระทุงอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หรือว่านกกระทุงจริง ชื่อว่าทูแคนครับ นกกระทุง <laughs> ใครรู้นะครับ น้องชื่ออะไรนะครับ คอมเมนต์หน่อยละกัน ได้มา2ตัวแล้วโอเค คือสัก5ตัวเนี่ยกำลังโอเคเลยนะ แล้วก็ที่เหลือก็ใส่แมวมูลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะครับว่าเขาโกงยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ อีก16ฟองครับ น่าจะได้อีก4รอบเน้นๆนะครับ แต่ว่าใครที่แบบเล่นชิวๆนะ ไม่ต้องเติม Robux นะผมว่า <laughs> มันแค่4ชั่วโมงเองเนี่ย คือแบบแค่วางปุ๊บใช่ไหม ออกไปวิ่งออกกำลังกายอ่ะรอบนึงก็น่าจะได้แล้วนะครับ กลับมาเปิดไข่ได้เลยนะครับ หรือว่าก่อนนอนก็ได้นะ ใส่สัก5ฟองก่อนนอน ตื่นขึ้นมาค่อยเปิดนะผมว่าดีมากๆนะครับ และแถมเจ้าแรเนี่ยหาไม่ได้ยากด้วยนะ ถ้าแบบรอทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยเรียกได้ว่ามาบ่อยสุดๆไปเลยนะครับ เสีย Robux แบบนี้ <laughs> ไม่ต้องเสียนะแต่ว่าผมเพื่อจะให้แบบทุกคนนะครับ ได้ดูนกกระทุงอย่างเต็มอิ่มเต็มหนำสำราญนะครับ ก็ต้องใช้ Robux เพื่อเร่งเวลาเล็กน้อยถึงปานกลาง มานกกระทุง <laughs> อุ้ยออกมาเยอะมากเลยอ่ะโอ้นกกระทุง โอ้เจ้าเต่ามาแล้ว โอเค กระทุงได้มา อีกตัวหนึ่งนะครับ แมวน้ำยังไม่ออกมาเลย10%โอเค รอบที่3ครับ รอบเกือบสุดท้าย มานกกระทุง ขออีกตัวหนึ่ง <laughs> อุ้ยออกรัวมาก โอ้นกกระทุงกี่ตัวแล้ว5ตัว โอ้ <laughs> แมวน้ำเย้ ได้แมวน้ำด้วย โอเคมีทุกตัวแล้วนะตอนนี้ตัวหายากสุด โอเค mission complete ครับตอนนี้สัตว์ทุกตัวในอัปเดตนี้เนี่ยก็คือครบแล้วนะผมมีครบหมดเลยนะครับก็คือเจ้าปลาหมึกมีอันนึงมีอันนึงมีอัน <laughs> มีอันเดียวนะครับมีอันเดียวเลย นี่ นะครับที่ผมหมดไป 30,000 Robux แล้วนะ ยังไม่มาเลยนะดวงไม่ดีดวงไม่ดีนะครับปกติคนอื่นก็คือมาแล้วนะแต่ว่ารอบนี้ดวงไม่ดีโอเคโอเคเปิดเรื่อยๆนะครับเหลือเวลากี่วันนะ2 วันเองเหรออาจจะต้องเปิดให้ได้นะครับ2 วันนี้แต่ว่าราคาของเขาเนี่ยไม่แพงเลยนะเจ้าหูช้างเนี่ยราคาแบบถูกมากแต่ว่าผลไม้เขาสวยเนาะก็เลยแบบอยากได้นะครับสวยมากสวยมากอันใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะครับเลยแบบอยากมีบ้างนะครับโอเคนกกระทุงอีกตัวนึงโอ้สุดยอดโอ้แหลกโอ้โอ้มาโอ้ โอ้ โอ้แมวน้ำอีกตัว โอ้โหมีทั้งหมด8ตัว <laughs> โอเคเกิน rate มาเยอะครับเรียบร้อยเลยตัวไปคือนกกระทุงเหมือนกันนี่ได้9ตัวแล้วครับทุกคน เหลือดีนะซื้อมาแค่20ฟองไม่งั้นน่าจะล้นในเนี้ยล้นสวนเรามาดูความสามารถหน่อยนกกระทุงเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะให้เกี่ยวกับผลไม้ ที่เกี่ยวกับฤดูร้อนนะครับ tropical นั่นเองนะครับอ tropical เนาะซึ่งในระยะ 25.40 นะครับเขาจะเพิ่มไซส์ให้กับผลไม้ฤดูร้อนนั่นเองนะครับและอีกความสามารถหนึ่งนะครับเขาบอกว่าผลไม้ฤดูร้อนเนี่ยจะมีแบบมีโอกาสมากขึ้นที่จะเป็นโกหรือว่า rainbow นะครับ 10% 17% นะครับ 1.17 นะครับ 17% เยอะนะครับ <laughs> คือถ้าใส่6ตัวก็โอ้โห2เท่าอ่ะแล้วก็ใหญ่ขึ้นมากๆโอ้โหแล้วอีกอย่างหนึ่งความเก่งของเขารู้ไหมเขา combo กับเจ้าตัวนี้เจ้าแมวมูลได้เก่งมากอ้าว เดินเล่นนะ <laughs> เฮ้ยคนนั้นเริ่มต้นใหม่เฮ้ยจะไปขโมยของโหใจร้ายเหลือเกินนะเดี๋ยวไอ้นี่ของเอาไม่ใช่ของผมนี่เอาเนี่ยเอานี่มันของเขานี่นะ <laughs> เฮ้ยนี่แกขโมยของเราอ่ะเขาขโมยได้100 กว่าบาทนะเอาไปเถอะ <laughs> เอาไปเลยมาต่อก็คือทำให้ผลไม้เกี่ยวกับฤดูร้อนเนี่ยและแน่นอนว่าตัวนี้นับนะครับนี่เจ้า Elephant นะครับก็เลยอยากได้ Elephant Ears มากเลยนะจะได้ combo กับแมวมูนแล้วก็เจ้านกกระทุงนั่นเองเมื่อกี้พูดถึงว่านกกระทุงเนี่ยเขาไม่มี cooldown ทุกคนถ้าแมวนอนเนี่ยเราสามารถเร่งโตได้เลยเขาก็จะทบความสามารถเขาเรียกว่าทบ skill กันอะ <laughs> ไม่รู้กี่เท่าอะทุกคนคิดดูซึ่งมันขี้โกงมากคือผลไม้เราจะแบบต้มเต็มสวนเนี่ยอันนี้ก็ลบออกให้หมดเลยนะมีแบบผลไม้แบบตึงๆอย่างเช่นเจ้าเอียเอางี้ถ้าเอียมานะครับผมจะลบผลไม้แบบไม่จำเป็นออกให้หมดเลยเอาไหม <laughs> เพราะฉะนั้นมาได้แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยเปิดกันคลิปหน้าโอเคได้มา8ตัวทุกอย่างพร้อมนะครับนี่คือความสามารถของนกกระทุงนั่นเองเดี๋ยวผมอีกนิดนึง tropical นะครับเดี๋ยวลอง search ดูนะว่า tropical มีผลอะไรบ้างนะครับ tropical แผนนี้ครับมีเจ้าหูช้างอันนี้ดีมากโอ้มีล่มด้วยโอ้แต่ว่าล่มเขาเป็นผลไม้ที่ไม่ใช่ต้นไม้นะครับแสดงว่าความสามารถได้เหรอไม่รู้น่าจะได้นะเดี๋ยวค่อยลอง honeysuckle ก็นับครับ Nectathorn ก็นับ โอ้อันนี้น่าสนใจ แต่ว่าเขาก็มีเม่นเม่นแดงอยู่แล้วนะไม่รู้ว่า work ไหม มี pineapple ครับ มี mango แล้วก็มี dragon fruit นะครับ มีแค่นี้ใช่ไหม passion fruit pineapple coconut cocoa wine ทุเรียนก็ได้ dragon fruit star fruit travel fruit อันนี้คืออะไรนี่ traveler ไม่รู้ น่าจะยังไม่มา watermelon แต่ไม่ใช่ moon melon ใช่ไหม watermelon แล้วก็มี mango นะครับ toucan นกกระทุงมาครับ เดี๋ยวลองดูกับเจ้าร่มดูนะครับ ตอนนี้ผลไม้เจ้าร่มชื่ออะไรนะ parasol นะครับผมอยากได้ร่มมันใหญ่มันดูสวยมากเลยนะครับ ถ้าแมวนอนใกล้ๆกับนกกระทุงเยอะๆเนี่ยดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นหวังว่าแมวจะนอนใกล้ๆกับนกกระทุง ซึ่งน่าจะซ้อนทับกันได้นะนกกระทุงเนี่ยยิ่งใส่เยอะยิ่งดีนะครับโอเคแมวแมวแมวนอนนอนรอบนี้ถือว่าเอานะ ซื้ออ่ะวางสัก หลายผลหลายผลหลาย seed หลาย seed อือฮึ อือฮึ โอเคเอาแค่นี้เอาแค่นี้อ่ะก็นกกระทุงก็บินผ่านไปผ่านมานะโอเค ถือว่าผ่านนะครับ watermelon เลยเออไม่ใช่ watering can เลย ใหญ่ขึ้นไหมไม่รู้ว่าใหญ่ขึ้นหรือเปล่า แต่เขาบอกว่านับนะ โอ้ล่มมาแล้ว แต่ว่านี่คือผลไม้แบบยืนต้นโอ้เนี่ยใหญ่ เออใช้ได้ใช้ได้อยู่เอออันใหญ่ก็มีครับอันใหญ่ก็มีโอเค สวยอยู่อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ นกกระทุงนะครับ เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ <laughs> มันแน่นอน